ฮอตสปอร์ตสวัสดีครับค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ 18 ธันวาคม 2565 ศึกฟุตบอลโลก 2022 รอบชิงชนะเลิศ ทีมชาติอาร์เจนตินาพบกับทีมชาติฝรั่งเศส บอลคู่นี้นะครับจะเตะกันที่สนามกีฬาลูเซลไอคอนิกสเตเดียมประเทศกาตาร์เวลา 22 นาฬิกาตรงเป็นต้นไป และก่อนที่เราจะไปฟังบทวิเคราะห์กับทางทีมงานนะครับแอดมินก็ขอฝากกลุ่มพูดคุยเกี่ยวกับทัศนฟุตบอลและข่าวสารฟุตบอลตลอด 24 ชั่วโมงผ่านลิงก์กลุ่มใต้คลิปนี้เลยครับผมสำหรับคลิปนี้สนับสนุนโดยแอด hotsport แหล่งรวมพลของคนคอบอลตามไลน์แอดมุมขวาบนที่ท่านเห็นเลยนะครับสวรรค์ของนักลงทุนพร้อมระบบสมัครสมาชิกด้วยระบบอัตโนมัติและกิจกรรมดีๆที่มีให้ท่านทุกวันอย่าลืมนะครับตามไลน์แอดที่ท่านเห็นแอด hotsport เท่านั้นอาร์เจนตินาได้ลุ้นแชมป์โลกเป็นสมัยที่ 3 หลังจากโชว์ฟอร์มถล่มโครเอเชีย 3-0 ในรอบตัดเชือกและที่สำคัญคือแฟนบอลทั่วโลกต่างจับตามองว่าลีโอเนลเมสซี่จะได้ฉลองแชมป์โลกเป็นครั้งแรกหรือไม่อีกทั้งเจ้าตัวยืนยันแล้วว่าฟุตบอลโลกหนนี้จะเป็น World Cup ครั้งสุดท้ายของตัวเองดังนั้นนี่จึงเป็นโอกาสสุดท้ายที่เมสซี่จะได้ลุ้นแชมป์โลกซึ่งเป็น trophy ใหญ่ใบเดียวนะครับที่เขายังไม่เคยสัมผัสเกมนี้ทัพฟ้าขาวจะได้กอนซาโลมอนเทียนและมาร์กอสอาคุนยาที่พ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมนะครับส่วนผู้เล่นที่เหลือพร้อมลงสนามกันทั้งหมดโดยกุนซือลีโอเนลสคาโลนีเตรียมยึดแกนหลักชุดเดิมผู้รักษาประตูจะเป็นเอมิเลียโนมาร์ติเนสแผงแบ็กโฟใช้งานนาฮูเอลโมลินาคริสเตียนโรเมโรนิโคลัสโอตาเมนดีและมาร์กอสอาคุนยาแผงมิดฟิลด์3ประสานชุดเก่งใช้งานเอนโซเฟอร์นันเดสโรดิโกเดปาลและอเล็กซิสแม็กอาลิสเตอร์ส่วนเกมลุกนะครับคาดว่าอังเคลดิมาเรียซึ่งเป็นตัวสำรองในนัดที่แล้วน่าจะได้กลับมาเป็นตัวจริงร่วมกับฮูเลียนอัลวาเรสและลิโอเนลเมสซี่ที่กำลังท็อปฟอร์มนั่นเองนะครับทางด้านแชมป์เก่าฝรั่งเศสปราบม้ามืดโมร็อกโก2-0 ในรอบรองชนะเลิศและทำให้ตาไก่ทะลุเข้าชิงเป็นสมัยที่ 2 ติดต่อกันและมีโอกาสเป็นทีมแรกในรอบ 60 ปีที่คว้าแชมป์โลก 2 สมัยติดต่อกันนะครับนับตั้งแต่ทีมชาติบราซิลเคยทำได้ในปี 1958 และปี 1962 ส่วนความพร้อมในเกมนี้นะครับกุนซือดิดิเยเดชองมีเรื่องให้กังวลต้องรอเช็คลูกทีมหลายคนที่มีอาการป่วยเป็นไข้นะครับไม่ว่าจะเป็นดาโยอุปเมกาโนคิงลีสโคแมนลาฟาเอลวารานอาเดียงลาบิโอและอิบราฮิมาโกนาเต้โดยสื่อต่างประเทศรายงานว่าส่วนใหญ่จะหายกลับมาได้ทันเวลานะครับยกเว้นในรายของโคมันที่มีอาการค่อนข้างรุนแรงและไม่น่าจะลงช่วยทีมได้นะครับหากเป็นเช่นนั้นนะครับเดชองเตรียมจัดทัพชุดเก่งโดยเกมรับใช้งานลาฟาเอลวารานยืนคู่เซนเตอร์กับดาโยอุปเมกาโน โดยมีชูนกุนเด้กับไตโออองนอสเดสประจำการฟูลแบ็กทั้งสองข้าง ขณะที่มิดฟิลด์นะครับเป็นอาเดรียงราบิโอกับออเรเลียงซูอาเมนีช่วยคุมเกมในแดนกลางพร้อมกับอองตวนกรีซมันน์ที่คอยเชื่อมเกมกับแนวรุกซึ่งประกอบไปด้วยอุสมานเดมเบเล่คริยันเอ็มปาเป้และโอลิวิเยชิลูนั่นเองนะครับถือเป็นคู่ชิงที่สมศักดิ์ศรีและคู่คี่ใกล้เคียงกันมากด้วยเกรดบอลและศักยภาพของทีมที่อยู่ในระดับเดียวกันแถมเป็นเกมนัดเดียวจบดังนั้นโอกาสแพ้กับชนะของทั้งสองทีมคงเรียกได้ว่า 50-50 เลยทีเดียวนะครับอย่างไรก็ดีหากมองภาพรวมแล้วนะครับอาร์เจนตินาดูได้เปรียบนิดๆตรงสภาพทีมเพราะไม่รู้ว่าผู้เล่นที่ป่วยของฝรั่งเศสจะกลับมาช่วยทีมได้ในสภาพที่พร้อมขนาดไหนนะครับในขณะเดียวกันไม่ปฏิเสธว่าฝรั่งเศสมีแข้งแนวรุกสุดอันตรายแต่ดูเหมือนว่าพวกเขาก็มีจุดอ่อนอยู่ที่เกมรับนะครับหลังจากทีมตาไก่โดนคู่ต่อสู้เจาะตะข่ายทุกนัดและเพิ่งจะมาเก็บคลีนชีทได้เป็นนัดแรกในเกมนัดล่าสุดที่ชนะโมร็อกโกนั่นเองนะครับในขณะที่อาร์เจนตินาองค์ประกอบต่างๆดูจะสมดุลมากกว่าและยิ่งไปกว่านั้นเกมรุกของทัพฟ้าขาวกำลังเข้าฝักหากไม่นับรวมนัดแรกที่พลิกล็อกพ่ายซาอุ1-2พวกเขาทะลวงประตูคู่แข่งได้อย่างน้อยนัดละ2ลูกและยิ่งตอนนี้ลีโอเนลเมสซี่กำลังมั่นใจและท็อปฟอร์มสุดๆดูแล้วเกมรับฝรั่งเศสคงยากที่จะต้านไหวและเชื่อว่าในที่สุดแฟนบอลคงได้เห็นชายคนที่ชื่อลีโอเนลเมสซี่ชูถ้วยแชมป์โลกเป็นครั้งแรกพร้อมกับก้าวขึ้นไปเป็นผู้เล่นในระดับตำนานอย่างสมบูรณ์และผลสกอร์ที่แอดจะฟันธงในค่ำคืนนี้นะครับทีมชาติอาร์เจนตินาเอาชนะทีมชาติฝรั่งเศสด้วยสกอร์2-1ฟันธงครับผมและเพื่อนๆนะครับมีความคิดเห็นกับ2ทีมนี้ยังไงใครจะได้แชมป์โลกคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับแอดหน่อยนะครับและก่อนจากกันในวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆและข่าวสารใหม่ๆจากพวกเราทีมงาน Hotspot ด้วยนะครับและส่วนท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่ม VIP ต้องการแลกเปลี่ยนทัศนะบอลนะครับสามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ